หมอกจางๆ ยามเช้า บ่แม่นจางแล้วเด้อนี่ หนามากเลยคุณ ที่นี่อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้ตรงกับวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ฤดูเก็บเกี่ยวข้าวนาปี เบิ่งเผลอแป๊บเดียวคุณ ทุ่งโล่งหมดแล้วค่ะ น้ำเยอะไม่หวั่น เพราะบ้านเราใช้เทคโนโลยีในการเก็บเกี่ยวข้าวและการทำการเกษตร รถเกี่ยวข้าวลอยน้ำได้ ข้าวที่ได้ก็เอามาตากตามถนนหนทาง วันนี้พาเพื่อนมาชมบรรยากาศยามเช้าตรู่ พี่ซาจีเธอตื่นเช้าเป็นกับเขาด้วยเหรอ ตื่นแต่ตี 1 ตี 2 คุณเธอจนมาแชทหาผู้ค่ะ เออ อ้าว ก็ส่งงานเฟซบุ๊กทุกวันเหรอเธอ พี่ซาจีแค่ไม่เปิดประตูร้านแค่นั้นเอง เธอไม่รู้เหรอ จะอายุเท่าไหร่แล้ว ฉันจะมานอนตื่นสายได้ไงเธอ คนอายุเยอะอ่ะ เออ สารเคมีในร่างกายมันจะทำให้ตื่นแต่ตี 1 ตี 2 แมกนีเซียมมันขาด ก็ทำให้ร่างกายตื่นเร็วอะ แต่ฉันไม่เปิดประตูร้านแค่นั้นเอง ส่งงานเฟซบุ๊กยิ่งกว่า วันนี้หอบเอาบรรยากาศ หมอกลงยามเช้าแรงมากเลยคุณ แล้วก็เขาก็ บ้านเราก็พากันตากข้าวนะคุณ ตามทาง อันนี้เป็นถนนลับแล ใครที่ห่วงใยสุขภาพ ห่วงใยการเดินทางของพี่ซาจี บอกเลย ฉันขับรถเก่งค่ะ และอันนี้มันเป็นทางเชื่อมหมู่บ้าน ทางลับแลคุณ บ้านคุณมีไหมถนนลับแลแบบนี้ โอ้ สองเลนกว้างมากเลยคุณ กว้างมาก หาพิกัดให้เจอล่ะ ไม่มีรถขวักไขว่ ถ้าใครมาเล่นสงกรานต์แถบนี้นะ เธอต้องห่อข้าวใส่กระสอบ เออ ข้าวนงข้าวเหนียว ปลาดงปลาร้า เอามุ้งมากางรอเลยค่ะ นานๆ จะมีคนผ่านมาสักที มีแต่พี่สุธาจีนี่แหละค่ะ อู้ ดูสิ หญ้าแห่งความทรงจำคุณ เกิดขึ้นตามข้างทาง หญ้าเข็มนาฬิกาปักเสื้อผ้า บ่งบอกถึงฤดูหนาว เห็นหมอกลงยังคุณ หมอกลง หมอกลงยามเช้าแบบอลังการมากเลยคุณ โอ้โห พี่ซาจีใส่ชุดหมีมาเลยค่ะ คลุมมาเลยค่ะคุณ ตื่นเดิกลุกเช้าอาบน้ำแต่เช้า ดื่มกาแฟแล้ว ไม่เชื่อหรอกเพิ่นว่า เอาไม่เชื่อเธอก็มานอนกับฉันสิ จะได้รู้ ห้วยทับทันศรีสะเกษ หมอกลงแรงมาก น้ำเยอะๆ หายไปเลยคุณ เพราะธรรมชาติจัดสรรจ้า น้ำช่วงพฤศจิกายนแถวอีสานบ้านเราอยู่ไม่นานคุณ อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ อุณหภูมิของเปลือกโลก ชั้นบรรยากาศมันก็ดูดน้ำลอยขึ้นไปบนฟ้านู่นไปตกภาคใต้บ่ล่ะ ตอนนี้น้ำในทุ่งนาก็กลายเป็นละอองน้ำคุณ หนามากเลยคุณ ใครออกมาทุ่งไร่ทุ่งนาตอนนี้ก็ใส่เสื้อกันนงกันหนาวเนาะ ใครที่ร่างกายแข็งแรง